ครับ สวัสดีครับ พบกับมานพินนะครับ แล้วก็ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ที่เห็นตรงหน้านี้คือสถานีขนส่งหัวหินนะครับ ก็เป็นจุดจอดรถทัวร์นะครับ มีที่บริการนะครับ ก็จะเห็นว่าหัวหินเนี่ยทำค่อนข้างง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับสถานีขนส่งที่อื่นแล้วเนี่ย ที่นี่จะเล็กกว่า แต่ว่าก็รถทัวร์สายใหญ่ๆ รถ วี ไอ พี ก็จะมาจอดกันที่นี่ อย่างรถที่กำลังออกนี่จะเป็นรถท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหัวหินนะครับ เป็นรถปรับอากาศนะครับ มหนึ่งก ก็มีรถต่างๆมารถที่ไปสมุยนะครับ รถทัวร์ที่ไปสมุย รถทัวร์ที่เชียงใหม่ลงใต้ไปภูเก็ตนะครับ พวกรถหรู รถ วี ไอ พี ทั้งหลายเนี่ยจอดที่หัวหินทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดจอดรถนะครับ ผมกำลังนั่งรถทัวร์สายใต้อยู่นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็มามาแวะพักที่ตรงนี้ก็คือก็มารับผู้โดยสาร แล้วก็มาส่งผู้โดยสารที่ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวรถกำลังจะออกไปนะครับ ก็กำลังเคลื่อนออกจากท่าเนี่ยครับ ก็ออกจากท่าหัวหินแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศของสถานีรถหัวหินนะครับ ตรงนี้เขาเหมือนกับทำเลียนแบบของสถานีรถไฟนะครับ แล้วก็เห็นป้ายนะครับ นี่ป้ายเป็นป้ายแบบสถานีรถไฟ เป็นป้ายคลาสสิกของสถานีรถนะครับ ด้านหน้าก็มีรถ เอ ที เอ็ม รถแลกเงินบริการ มีทั้งฝรั่งแล้วก็คนไทยมาใช้บริการที่นี่เยอะนะครับ เยอะพอสมควรเลย ตรงนี้ก็เป็นถนนเส้นหลักที่ผ่านเมืองหัวหินนะครับ รถก็ออกมาแล้วก็จะกลับรถ พอกลับรถแล้วเนี่ยมันก็จะเขาจะขึ้นไปทางเขาเรียกอะไรครับ ตรงที่เป็นสะพานยกระดับนะครับ ก็ข้ามไปฝั่งด้านนู้นก็คือตรงนี้อยู่เกือบจะสุดไปทางอีกด้านหนึ่งของหัวหินแล้วครับ ครับ แล้วเดี๋ยวรถก็จะกลับรถครับ ก็ให้เห็นภาพบรรยากาศนะครับ ใครที่เดินทางไปสายใต้ หรือว่าจะไปหัวหินนะครับ แล้วก็ไม่ได้เดินทางโดยรถส่วนตัว ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีรถส่วนตัวขับรถเก่งไปหมด แต่ว่าการขนส่งพวกนี้ก็ยังเป็นเรื่องหลักๆในการเดินทางของสำหรับหลายคน แล้วก็โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็ใช้วิธีนี้กันเยอะเหมือนกันครับ ครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม อย่าลืมแวะไปที่บล็อกนะครับ สวัสดีครับ